สวัสดีครับเบนซ์นะครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะฮะเบนซ์จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับมาชมเจ้าตัวนี้เลย Isuzu D-Max Hi-lander นะครับ Cab 4 1.9Z นะฮะ Prestige Navi ปี 2016 ตัวนี้กันเลยครับ ราคานะอยู่ที่ 599,000 บาทเท่านั้นเลยฮะถูกมากๆมาพร้อมกับไฟโปรเทคเตอร์นะครับนี่ รูปร่างสวยงามมากนะครับเป็นทรงกลมนะฮะไฟโปรเจคเตอร์เนี่ยข้อดีก็คือช่วยกระจายแสงได้ดีแล้วก็ smooth ขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่นะฮะก็จะอยู่ในรถที่เป็นตัว top ๆนะฮะแพงๆขึ้นไปเนาะมาพร้อมกับไฟ daylight นะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ ครบคันมากตัวนี้ แล้วก็มาพร้อมกับกระจังหน้าชุบโครเมียมนะฮะ เด่นชัดมากเลยครับคำว่า Isuzu นั่นเรามาดูล้อกันบ้างดีกว่ามาทางด้านนี้บ้างเปลี่ยนมุมบ้างเปลี่ยนมุมบ้าง
Okay.
ล้อนะฮะก็จะเป็นล้ออัลลอยนะครับขอบ18นี่ใหญ่มากๆเลยนะฮะเดี๋ยวนะแป๊บนึงขอบ18จริงป่าวะถูกแล้ว <laughs> มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะฮะข้างกระจกมองข้างเลยครับนี่ด้านล่างนี้เลยมือจับนะฮะก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับตัดกับตัวสีรถสีดำนะครับทำให้รู้สึกว่ามันแพงมากขึ้นทั้งที่รถราคาถูกนะแต่ว่าของต่างๆเนี่ยแพงมากอ่ะลืมนี่บันไดครับบันไดในการขึ้นนะฮะสำหรับคนตัวเล็กนะฮะหรือว่าตัวสูงนะครับเรามีมาให้เลย
Okay.
นี่สะดวกสบายมากครับมาต่อกันที่ด้านหลังกันเลยดีกว่าครับนี่ด้านหลังนะก็จะมีบันไดด้วยเช่นเดียวกันนะฮะในสำหรับการปีนขึ้นนะฮะมาพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับ
Okay.
มาแบบครบๆคันนี้นะฮะบอกไปเลยนะว่าคันนี้ครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันต่างๆนะฮะมาครบคันเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยดีกว่านะฮะว่าด้านในเป็นยังไงบ้างไปะอันนี้นะฮะอย่างที่บอกไปว่าอุปกรณ์หรือฟังก์ชันต่างๆเขาเนี่ยครบครันมากๆเลยครับนี่ มาพร้อมกับกุญแจ keyless นะครับอ่ะเป็นแบบ beauty blogger เหรอเป็น feel beauty blogger เหรอ ได้ไหมยังเหรอยังเหรอ ได้แล้วนะฮะก็โฟกัสติดแล้วนะครับก็แค่เพียงเรามีกุญแจ keyless ตัวนี้เราก็ไม่ต้องกดปลดล็อกสามารถเปิดได้เลย นี่นะฮะ เท่านั้นยังไม่พอเราเพียงแค่มีกุญแจอยู่นี้ไม่ต้องเสียบกุญแจกด สตาร์ทเครื่องยนต์ได้เลยครับ ใช่ฮะเดี๋ยวเราจะพาดูปุ่มกันเนาะก็มาดูกันตั้งแต่ตรงข้างประตูรถเลยละกันมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะไล่พาไปเรื่อยๆนะครับก็ปุ่มนี่เปิดกระจกขึ้นกระจกเปิดปิดกระจกแบบไฟฟ้านะฮะ ระบบล็อกนะฮะแบบ central lock นะครับนี่ ระบบล็อกกระจกนะครับ
คันนี้ปุ่มเยอะมาก
คันนี้ปุ่มเยอะจริงอ่ะเรามาต่อกันที่ตรงนี้กันเลยดีกว่า คันนี้ปุ่มเยอะฟังก์ชันเยอะมากๆครับเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยดีกว่าครับเป็นปุ่มฮีตเตอร์นะฮะนี่สำหรับ
ทำไมมันร้อนอยู่แล้วอ่ะ
ใช่เมืองไทยร้อนอยู่แล้วอ่ะจะกดทำไมอยากรู้กดทำไมมีทำไมอันนี้นะฮะก็เป็นปุ่มช่วยประหยัดน้ำมันนะครับเวลาที่เราเหยียบเบรก
Okay.
นี่เรากดเหยียบเบรกไว้ใช่ไหมเครื่องเราจะดับนะฮะแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับในส่วนของนี่นะฮะก็จะเป็นปุ่ม เฉย ปุ่มนะฮะปุ่มปรับกระจกมองข้างนะฮะพับเก็บได้ต่างๆนะครับนี่ก็จะเป็นปุ่มเวลาเราลงเขานะฮะ
Okay.
ทางชันๆ
นี่ ทางชันๆต่างๆนะครับ นี
ปุ่ม่นี้ซ่อนอยู่ตรงนี้อีกเนี่ย
มีปุ่มนี้อีกกันลื่นไถลครับ ซ่อนแบบเก่งมากปุ่มเยอะมากฟังก์ชันเยอะมากนะครับคันนี้นี่อ่ะมาต่อกันที่พวงมาลัยนะเป็นพวงมาลัยแบบ
ปุ่มเยอะมาก
multifunction นะครับมีปุ่ม Cruise Control ด้วยนะครับ แล้วก็จะมี
คอนโทรลทำอะไรได้
Cruise Control นะฮะก็เป็นเหมือนเวลาเราขับทางไกลนะฮะสมมุติว่าเราจะต้องการที่ขับอยู่ที่100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเรากดล็อกเอาไว้เลยฮะ
ก็จะไม่ต้องเหยียบคันเร่ง
ใช่เราจะไม่ต้องนั่งเหยียบคันเร่งเวลาขับไปไหนมาไหนเนี่ยสะดวกสบายมากไม่ต้องเมื่อยนะฮะเวลาออกต่างจังหวัดนี่ชอบตรงนี้นะฮะมาในต่อไปนี่ ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยครับทำงานร่วมกับ จอนี่กดรับสายได้เลยนะฮะ แล้วก็มาพร้อมกับแอร์แบ็กนะครับ1คู่หน้านะฮะทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารครับ โอเคเรามาต่อกันที่ในเรื่องของจอดีกว่าเป็นจอทัชสกรีนนะฮะ นี่เพิ่มเสียงให้ฟังเสียงเลยครับ ขึ้นไม่ค่อยดี <laughs> ขึ้นไม่ค่อยดีขึ้นไม่ค่อยตรงนะโอเค ก็สามารถเสียบ AUX USB ได้เลยครับแล้วก็ยังเชื่อมต่อบลูทูธได้อีกนะฮะ
เดี๋ยวนี้คงบลูทูธหมดแล้วล่ะ
ใช่เพราะว่าทุกอย่างนี้แบบ นำสมัยมากต้องเป็นบลูทูธหมดแล้วล่ะครับนี่อยากให้มาดูใกล้ๆนะฮะเดี๋ยวเราจะโชว์ในส่วนของลำโพงเราสามารถให้ลำโพงดังตรงจุดไหนก็ได้ ใช่ เรามีลำโพงมาให้กันทั้งหมด6ตัวนะฮะมี4ข้างประตู สี่ข้างประตูนะครับแล้วก็นี่ฮะด้านบนเลยนี่มีลำโพงตรงนี้อีก2นะฮะ
อ๋อ
นี
เดี๋ยวมืดมืดมืด่มืด สว่างหมดโอเคนี่ตรงนี้ หนึ่งแล้วก็ตรงนู้น สอง
แล้วก็ข้างประตูอีก4ข้างนะครับมีในส่วนของ Navigator ด้วยครับนี่ ระบบนำทางนะไปไหนไม่มีหลงแน่นอนนะครับต่อไปนะครับมาพร้อมในเรื่องของแอร์กันเลยดีกว่าแอร์เนี่ยเป็นระบบอัตโนมัติเย็นฉ่ำมากโคตรฉ่ำเพราะตอนเช้าเนี้ยมานั่งลอง test ดูว่าเขามีอะไรลูกเล่นอะไรลองมานั่งเล่นๆดูอย่างเงี้ยแล้วเผลอเปิดแอร์ไว้คือโคตรฉ่ำแบบหนาวเลยอ่ะเพราะเป็นคนแบบขี้หนาวไม่คันยิงคือแบบจะเกาะอยู่แล้วอ่ะจะเกาะข้างประตูอยู่แล้วมาในส่วนของเกียร์กันดีกว่าเป็นเกียร์ออโต้นะครับ6
แม่คันนิ้งขึ้นอีก
speed ขับสนุกมันแน่ๆฮะ นะต่อไปนะฮะเราก็จะมาในนี้ ช่องเก็บของต่างๆนะครับ เขามาให้แบบเยอะมากๆช่องเก็บของต่างๆนี่ ช่องเก็บของเยอะมากเลยนะครับด้านในตรงนี้ก็จะมีปุ่ม power outlet ด้วยนะฮะ
แล้วก็เสียบชาร์จ
ใช่ power outlet ก็จะมีให้ตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ นี่แล้วก็ช่องเสียบ USB นะครับตรงนี้ซ่อนอยู่ตรงนี้ ช่องเสียบ USB ไม่รู้ในกล้องมองเห็นหรือเปล่า
เห็น
เห็นเนาะโอเคเพราะว่าในรถมันเป็นสีดำหมดเลยอ่ะ ช่องเก็บของเยอะมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็เก็บของได้ในขนาดที่พักแขนก็สามารถเก็บของได้นะฮะ
เปิดโชว์
นี่ในขนาดที่แบบไซส์แบบ XL มาก
ช่องเยอะ
Okay.
ช่องเยอะมากช่องเยอะมากเก็บของได้เยอะมากนะฮะ นี่สวยงามนะฮะมาพร้อมกับเบาะนะครับเบาะก็ฟังก์ชันเลิศอยู่เหมือนกันนี่เป็นเบาะไฟฟ้านะครับเฉพาะด้านคนขับนะครับนี่ปรับ6ทิศทางฮะ
ปรับขึ้นได้ด้วย
ใช่ครับนี่ใครตัวเตี้ยนะฮะอย่างเหมือนพี่แนนก็สามารถปรับขึ้นได้
ดี
<laughs> ขนาดพี่แนนไม่มานะขนาดพี่แนนไม่มายังเอาเลยนะพี่แนนโดนไปแล้ว1แมตช์นะฮะจากหลังจากเมื่อวานที่ทะเลาะกัน
ให้ดูปุ่มนี่
นี่ปรับได้ครับ ปรับไฟฟ้านะครับ
Okay.
รู้สึกเป็นคนไฮโซขึ้นมาเลยอ่ะเพราะว่านั่งรถคันนี้แล้วทุกอย่างมันครบมากนี่มีที่วางแก้วอีกครับ
มีทุกอย่าง
มีเยอะมากคันนี้คือแบบอุปกรณ์ครบฟังก์ชันครบมากๆเลยฮะแนะนำเลยจริงๆแล้วดูเหมือนแพงนะแต่คือแบบราคาถูกมากๆเลยนะราคาแค่ 599,000 บาทเท่านั้นจากราคาป้ายแดงเนี่ย 990,000 ต่างกันเกือบครึ่งนึงอ่ะประมาณแบบหายไปประมาณ 40% นะราคาถูกลง 40% อ่ะ แล้วก็คือทุกอย่างเนี่ยใหม่มากเหมือนมือหนึ่งเลยดูจากร่องรอยต่างๆนะครับคือถ้าคันไหนมีร่องรอยต่างๆเราจะบอกว่ามีถ้าคันไหนไม่มีเราก็จะบอกว่าไม่มีนะฮะเบาะก็
บอกมีนิดนึงไหม
นี่ เบาะจริงๆเบาะมีนิดนึงอ่ะมันเป็นรอยหนัง
ก็ปี 16
จริงๆแล้วมันคือรอยของหนังนะครับเป็นเบาะหนังเนาะมันก็จะมีรอยหนังต่างๆนะครับไม่มีผลต่อการใช้งานเลยฮะ นี่มาเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านหลังกันเลยดีกว่าครับว่าเป็นยังไงกว้างขนาดไหนอึ๊บคันนี้เป็น4ประตูนะฮะนี่ กว้างมาก นี่ลำโพงเนี่ยฮะมาพร้อมกัน กับ4ประตูเลยนะฮะข้างประตูนี่ขึ้นอึ๊บ
เข้าไปข้างในเลยก็ได้พี่ชิดในชิดใน
มีที่พักชิดในครับชิดในแต่ก็บอกชิดในนะครับเพราะว่าลงอีกไกลลงสุดทางนะฮะสุดสายนี่ ก็จะมีที่พักแขนให้ด้วยนะครับถ้าสมมุติว่าเรานั่งด้านหลัง3คนเนี่ยเราก็สามารถพับเก็บได้ เบาะเนี่ยก็สบายนะนั่งสบายเลยนุ่มด้วยนะครับด้านหลังเนี่ยแทบจะไม่มีริ้วรอยอะไรของรอยหนังเลยนะจะมีเฉพาะในส่วนของด้านคนขับเท่านั้นที่มีอยู่นิดหน่อยเอง
Okay.
จะไม่ค่อยมีคนนั่งละ
ใช่น่าจะไม่ค่อยมีคนนั่งหลังนะครับในส่วนของไฟเนี่ยก็ใช้ได้ปกติเลยทั้งไฟด้านหน้าไฟด้านหลังนะครับ ลืมพูดตรงนี้ ก็จะมีในส่วนของที่ใส่แว่นตาด้วยครับ แล้วก็ลำโพงที่เราเพิ่งโชว์ไปเนาะ ลำโพงที่เพิ่งโชว์ไปชอบเพราะ รถคันนี้ฟังเพลงดีมากแน่นมากชอบเพราะลองมานั่งเปิดฟังดูแล้วรู้สึกว่าปริ่มต้องพูดว่าปริ่มเลยแบบขับรถอย่างมีความสุขในตอนเช้ามีแก้วกาแฟขับรถมาทำงานมีความสุขแน่นอนเพราะ
ไปเที่ยวได้อยู่นะ
ใช่เอ้ยเอาไปเที่ยวได้เลยขับไปเที่ยวได้แบบ
เพราะว่ามันแบบว่าเนี่ยมีเพื่อนเปิดลำโพงได้หมด
กว้าง ใช่
โพงดัง
ลำโพงมันดังลำโพงมันโอเคมากเสียงดีมากฮะฟังเพลงสนุกมากเหมาะกับที่จะไปเที่ยวเขาด้วยเพราะว่าเรามีโหมด
ลงเขา
ขึ้นทางชันลงทางชันต่างๆเหมาะมาก ไม่ว่าจะเป็นดอยสุเทพ เชียงใหม่อย่างนี้
เขาใหญ่
เขาใหญ่อย่างเงี้ยใช่ที่มีทางลาดชันเยอะๆอย่างเงี้ยเหมาะมากนะครับคือสามารถขนของได้ที่ทางด้านแคบด้านหลังด้วยแล้วก็พกคนไปจำนวนเยอะๆได้ด้วยฮะ feel รถครอบครัวด้วยแล้วก็ทำงานได้ด้วยโชว์ที่ห้อยถุงหน่อยนี่สำหรับรถซื้อแกงนะครับสำหรับ
เออเผื่อแบบแม่บ้านไง
แม่บ้านอยากขับไปซื้อแกงสามารถ นี่หิ้วได้ถึง6กิโลเลยนะฮะ6กิโลเอ้ยขอโทษ 4 มองไงเป็น 6วะ
สี่ ผมก็ว่าอยู่ดูสี่
มองไงเป็น6วะ
เออ4 โล
นี่นะฮะ ก็หนักได้แบบจุกๆเลยเวลาไปเที่ยวห้าง
เพราะว่า เหมาะผู้หญิงก็ขับได้เพราะมันเป็นเกียร์ออโต้
ใช่ผู้หญิงก็ขับได้นะเป็นเกียร์ออโต้แบบง่ายๆขับง่ายๆเลยเกียร์ออโต้ใครๆก็ขับได้ ถ้าใครขับไม่เป็นกลัวเลยนะเน้นกรีดไม่ต้องบีบแตร <laughs> ไม่ต้องบีบแตรเน้นกรีดเอา
จะกี้เขาจะรู้ไหมเนี่ย
ใช่จริงแล้วเขาจะรู้ไหมเนี่ยมาเรามาสรุปด้านล่างกันดีกว่านี่
เดี๋ยวดูห้องเครื่องก่อน
อ๋อลืมดูห้องเครื่องแล้วก็สตาร์ทรถไว้ซะนานเชียน่าจะร้อนแหละมา นี่ดับเครื่องนะฮะก็วิธีดับเครื่องง่ายๆกดปุ่มนะครับ Start Engine นะครับ
เออ
เนี่ยคนมีสไตล์ที่แท้จริง มีคนมีสไตล์ที่แท้ true ดีกว่าให้ดูเป็น feel วัยรุ่นหน่อยแต่เขาหาว่าแก่ ป่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันด้านหน้ากันเลยดีกว่านะฮะ นี่
คันนี้หนักนะผมบอกเลย
คันนี้หนักเหรอเรามาลองทำ mission ในทุกๆครั้งของการเปิดละกันอยากให้ตากล้องแบบว่านับวิให้เลยเวลาแบบเอาไปตัดต่อในแต่ละคัน เจอแล้วนี่ มีปุ่มชี้นะฮะสำหรับคนที่ไม่รู้เหมือนเบนซ์นะครับมีปุ่มชี้ด้วย เท่นะฮะ บ่งบอกต่างๆนะครับนี่ตัวเครื่องนะฮะเป็นตัวเครื่อง 1.9 นะครับ เครื่องยังใหม่ๆเลยดูนะฮะ ใครบอกว่าเป็นปี 2016 ยังไม่เชื่อนะเพราะว่าใหม่มากทางด้านในด้านนอกนะครับนี่มีคำเตือนต่างๆนะครับป้ายติดมาครบเลยนะฮะ นี่ที่กันความร้อนนะครับข้อมูลบำรุงรักษานะฮะ รอยนงรอยน็อตต่างๆนะครับยังไม่เคยผ่านการไขนะครับ นี่มอก.นะครับก็ปิดมาให้ด้วยเช่นเดียวกันทุกอย่างยังเดิมๆเลยครับ นี่สวยงามมาก ป่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยดีกว่าว่าเจ้าคันนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่อะไรยังไงเนาะ อึบ เดี๋ยวเรามาสรุปรวมกันเลยดีกว่าครับว่าเจ้าคันนี้เนี่ยยังไงนะฮะเจ้า Isuzu D-Max นะฮะ Hi-lander นะครับลืมอ่ะขอเปิดอ่านได้ไหมชื่อมันยาวจริงๆชื่อมันยาวมากทุกคนคือชื่อมันยาวมากเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะ Isuzu D-Max Hi-lander Cab C 1.2Z Prestige Navi ปี 2016 ครับ มีซาวตบมือให้หน่อยตึงทำเองด้วยไม่มีซาวทำเองด้วยราคานะฮะจะอยู่ที่ 599,000 บาทนะครับราคาป้ายแดงอยู่ที่ 990,000 บาท มาในฟังก์ชันที่ครบครันขนาดนี้ดีขนาดนี้ใหม่ขนาดนี้ร่องรอยเนี่ยแทบไม่มีเลยนะฮะ ดูดิราคาเหมือนจะแพงนะแต่ถูกมากๆเลยนะครับทุกคนใครจะไปเชื่อว่ามีฟังก์ชันครบทุกอย่างขนาดนี้มีลำโพง6ตัว อย่างเงี้ยมีกุญแจ keyless อ้าวอยู่ในรถโชว์ไม่ได้ ครบขนาดนี้ทุกคนคิดว่าแพงหรอไม่แพงเลยอยากให้ทุกคนนะฮะลองเปิดใจกันเข้ามาดูเข้ามาสอบถามกันได้นะครับใครที่สนใจนะฮะสามารถติดต่อมาที่ช่องทางนี้เลย สำหรับวันนี้นะฮะเบนก็ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ